สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
Get on the same train and he wants to talk to me. Me and the major could become close friends cause we get on the same train and he wants to talk, but no, there's too much history, too much biography between us. Me and the major don't see eye to eye on a number.
ความสวยงามของงานไม้แกะสลักของหมู่บ้านถวายไม่ได้สวยงามที่ตัวชิ้นงานเพียงอย่างเดียวครับ แต่ทว่าสวยงามที่รอยยิ้มและจิตใจของผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ที่เรียกดึงดูดความสนใจให้เรามาร่วมชมครับ
Army makes a man of you. He doesn't understand and he doesn't try. He knows there's something missing and he knows it's you and I. We're the younger generation who grew up fast. All the others did drugs. They're taking it out on us. They're taking it out on us. They're taking it out on us.
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมชายนะครับ พี่สมชายเป็นช่างแกะสลักของที่นี่นะครับ พี่สมชายครับ พี่สมชายแกะสลักมานานหรือยังครับ
ครับประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
โอ้โห ก็คือก่อนหน้านี้คือเรียนมาก่อนหรือว่ามีใครฝึกหรือสอนให้ครับ
ก่อนหน้านี้ประมาณจะเพ้นงานแล้วก็หันมาแกะ
อะไรทำให้พี่รู้ว่าพี่มีพรสวรรค์ทางด้านการแกะสลักไม้ครับ
มันเป็นความชอบครับ
ชอบเลยครับ
ดูศิลปะ
และอย่างนี้เรียกว่าเป็นงานแกะสลักแบบไหนครับ
นี่ก็เป็นงานแบบลอยตัว
ก็คือเป็นรูปเหมือนกับราหูอยู่บนเมฆเนี่ยครับ
ครับผม
อ๋อ และงานลอยตัวก็คือว่าตัวนี้ส่วนนี้ลอยตัวขึ้นมา
ครับมันจะเห็นเป็นสี่ด้านนะครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับเห็นทุกมิติเลย
สามมิติ
นานไหมครับกว่าจะได้อันนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ
ประมาณประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งโอ้โห
ครับ
เดือนหนึ่งแกะชิ้นเดียวเลยป่ะครับ อยู่ที่ชิ้นเดียวเลยครับ
ครับผม
I was hoping that you hadn't at last in your head, so fed up of.
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านทิมณีนะครับ ผมพี่เกษมครับที่นี่คืออะไรครับ
ครับผม ที่นี่คือแหล่งศูนย์รวมไม้แกะสลักของเชียงใหม่ทั้งหมด
แล้วที่นี่เนี่ยผมเห็นว่ามีการเผยแพร่นะฮะพวกศิลปะหรือว่าการขั้นตอนการทำให้นักท่องเที่ยวดูด้วย
ครับผม ถูกต้อง
ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยจะได้รับอะไรกลับไปบ้างครับ
รับความรู้และก็ขั้นตอนในการแกะสลักทั้งหมด
ครับ
คือความยากง่ายของงานแกะสลักที่กว่าจะได้สำเร็จมานี่คือเรื่องเรื่องเวลาและอารมณ์ของเขา
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำสามวันเสร็จไม่ใช่
เป็นเดือน
คือเป็นเดือนเป็นปี
อยากให้พี่เกษมนะครับผมนะฮะฝากนะฮะหรือว่าพูดถึงศิลปะแบบนี้นะครับสู่คนรุ่นหลังหรือว่านักท่องเที่ยวท่านอื่นๆที่ยังไม่เคยได้สัมผัสบ้างครับ
อ๋อถ้าใครอยากจะมาดูเรื่องงานจินตนาการต้องมาที่นี่เท่านั้นเพราะว่าผมมีความตั้งใจกับทีมงานทั้งหมดว่าอยากจะให้งานแกะสลักนี่คู่กับเมืองเชียงใหม่ทั้งหมดมันจะมันจะบ่งบอกคือมีชิ้นเดียวเท่านั้นอารมณ์ร่วมแต่ละแต่ละชิ้นออกมานี่จะไม่เหมือนกันเขาเรียกว่า masterpiece
ครับ อ๋อ ครับ
อารมณ์
ครับ
แต่ละและช่วงของของคนแต่ละคนนี่มันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อถ้าใจไม่สงบใจทุกข์บางทีงานก็ออกมาฟ้องเลยครับ
โอ้ออกมาหน้าไม่ไม่สวยครับถ้าคนมีอารมณ์ร่วมนี่หน้าออกมาจะสวยอนาโตมีจะสวยมากครับ
ครับ
ครับผม
I know you wanna, I know you wanna make love to me.
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่วสันต์นะครับพี่วสันต์เนี่ยเป็นนายกสมาคมของที่นี่ชื่อตำแหน่งเต็มๆว่าอะไรครับ
ครับในส่วนของตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจสินค้าหัตถกรรมบ้านถวาย
ครับก็คือที่นี่เนี่ยจะมีสินค้าหัตถกรรมต่างๆนะครับแต่ว่าต้องเท้าความก่อนครับว่าที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับเกิดเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนนะครับเกิดภาวะฝนแล้ง
ครับ
นะครับ ทำไร่ทำนาไม่ได้นะครับก็
อืม
เลยต้องไปออกไปทำงานในส่วนนอกพื้นที่
ครับ
นะครับแล้วก็มีในส่วนของบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับช่างไม้นะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปหัตถกรรมเกี่ยวกับไม้แกะสลักที่แถบประตูเชียงใหม่ครับแล้วก็
ก็เลยเอามาถ่ายทอด
นำมาถ่ายทอดที่บ้านถวายเรา
อ๋อนะฮะก็เลยเกิดกลายเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์เด่นของที่นี่ไปเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ใช่ครับ ครับ
ที่นี่เลยกลายเป็นเหมือนกับที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ครับที่นี่เนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คืองานศิลปะหัตถกรรมใช่ไหมครับซึ่งมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ศิลปหัตถกรรมบ้านถวายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นศูนย์รวมนะครับมีตั้งแต่ไม้แกะสลักเฟอร์นิเจอร์เครื่องปั้นดินเผา
ครับ ครับ
ผ้าทอ
โหทุกอย่างเลยครับ
นะฮะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่างาน ของใช้ในบ้านต่างๆนะครับค่อนข้างจะเยอะ
ครับแล้วก็เห็นว่ามีการสาธิตให้ดูด้วย
ใช่ครับ
ว่าทำยังไงเหมือนก็เป็นการถ่ายทอดศิลปะและวัฒนธรรมไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วไม่ใช่สาธิตฮะเป็นการทำงานจริงๆนะฮะคือเป็นการทำงานคือร้านค้าหรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาทำงานให้เห็นเลยนะครับโดยเฉพาะที่ศูนย์
อ๋อครับ ครับ
สองฝั่งคลองแห่งนี้นะครับก็จะมีการทำงาน อยู่ณบริเวณ ศาลากลางคลองซึ่งคนเขาจะเห็นว่าอันนี้คือการขั้นตอนการทำงานนะนะครับ
ครับ แล้วนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่แหละครับเอ่อเขาจะได้รับอะไรบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับในแต่ในทั้งปีในแต่ละปีครับ
ครับในส่วนของบ้านถวายเรานะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าความเด่นความดังนะครับบ้านถวายเราเป็นหมู่บ้านโอท็อปต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทย
ครับ
นะฮะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนะครับเป็นหมู่บ้านรางวัลดีเด่นนะครับชุมชนดีเด่นด้านการท่องเที่ยวและล่าสุดนะครับเราเป็นหมู่บ้านย่านการค้าพาณิชย์จังหวัด
อืม ก็จะสามารถมาได้ในช่วงปีใหม่นั่นเอง
ใช่ครับในส่วนของท้ายปีกับต้นปีนะครับ
ครับผม
I know you wanna, I know you wanna make love to me.
อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเมืองล้านนาแห่งนี้เนี่ยยังคงความวิจิตรบรรจงไว้อย่างงดงามครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเรื่องของงานฝีมือนั่นเองที่คนไทยไม่เคยเป็นสองรองใครครับซึ่งยังคงเอกลักษณ์นะครับความงดงามไว้ได้และก็ความเป็นตัวของตัวเองครับ
Wanna make love to me. I know you want to, babe.
ก่อนที่เดินทางไปยังจุดหมายต่อไปการเติมพลังให้กับร่างกายก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมเลือกไส้กรอกข้าวผัดใหม่จาก ซี พี ครับอร่อยได้คุณประโยชน์เหมือนทานข้าวผัดแท้ๆทานได้ทุกที่ทุกเวลาที่สำคัญนะครับยังได้รางวัลเหรียญทองจากประเทศเยอรมนีด้วยครับ
Babe, I know you wanna, I know you wanna make love to me. Do you wanna? Do you wanna? Do you wanna make love to me? I know you wanna, I know you wanna, I know you wanna make love to me.